ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการพับดาวจากหลอดน้ำกันนะครับ โดยดาวที่เราจะได้เนี่ยก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เรามาเริ่มจากการเลือกหลอดกันเลยนะ หลอดที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นหลอดสีน้ำเงินอันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำกันก็คือการพับหลอดนะครับให้เป็นครึ่งหนึ่ง โดยการพับเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องให้มันตรงเป๊ะเสมอไปนะ อาจจะห่างบ้างนะครับ นิดหน่อยแต่อย่าห่างมากเกินไปนะ หลังจากพับครึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการนำหลอดที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยทำการคี่มาทางขวานะครับ ให้ได้ลักษณะประมาณนี้ โดยด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นฐานประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาดูนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยจะมีขอบนะ ให้เราทำการพับหลอดด้านขวานะครับ ทับลงไปเลย ให้ตรงกับเส้นพอดีนะครับ เรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราก็ทำการมาดูทางด้านซ้ายต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยให้เรานะครับ สังเกตด้านล่างนะ จะสังเกตเห็นว่าหลอดที่มาจากด้านขวาเนี่ยมันยังไม่ตรงล็อกพอดี เราก็ทำการดันหลอดเนี่ยให้มาตรงล็อกพอดีนะครับ เรียบร้อย เมื่อเข้ามุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำการบีบๆนิดนึงครับ ให้มันแน่นๆ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการนำหลอดทางด้านขวาเนี่ยพับตามมุมเหมือนเดิม จากขวามาซ้าย แล้วก็ดันหลอดตรงที่มาอยู่ด้านซ้ายแล้วเนี่ย ให้มันเข้ามุมครับ เสร็จแล้วก็บีบๆครับ แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำการหยิบหลอดนะครับผม ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยขึ้นมา งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีรูตรงกลางอยู่หนึ่งรูนะครับ นี่จะได้ประมาณนี้ จากนั้นให้เราจับหลอดซ้ายนะครับ ซ้ายทับขวาแล้วก็ขวาทับซ้ายนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการดึงหลอดนะครับ สองเส้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะได้รูที่สองเพิ่มนะครับ ตรงนี้ต้องทำช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหลอดมันจะค่อนข้างตึงๆนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเอาซ้ายทับขวา แล้วก็หลอดขวามาทับซ้าย ประมาณนี้ จากนั้นก็หยิบหลอดทางด้านขวาเนี่ย แล้วก็หลอดทางด้านซ้าย งัดขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าหลอดเนี่ยมันจะหมด โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เหลือหลอดเพียงนิดเดียวแล้วนะครับ เราก็ทำการทำเหมือนเดิมก่อนเลย ซ้ายทับขวา แล้วก็ขวาทับซ้าย ประมาณนี้ ไม่ต้องงัดขึ้นนะครับ รอบนี้ให้เราทำการนำนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยหนีบไว้ก่อนนะ โอเค จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีหัวแหลมๆเพียบเลยนะครับผม แล้วก็ทำการนำอันที่เป็นหลอดเหลือๆเนี่ยเสียบเก็บเข้าไปตรงหัวแรกก่อนนะครับ หัวแหลมอันแรกนะครับ นี่มันจะมีรูอยู่นะครับ สังเกตได้เลย โอเค ทำการนำหลอดที่เหลือนะครับ เสียบเข้าไป ตรงนี้มันอาจจะยากๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามือผมมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ โอเค ทำการบีบหักเข้ามา แล้วก็เสียบเข้าไปครับ มันอาจจะไม่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ให้มันได้มุมแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับผม นี่ประมาณนี้ หลังจากได้มุมมือของเราได้ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนับหัวนะครับ นับให้ได้ห้าหัวโดยไม่ต้องนับนิ้วที่เราหนีบไว้นะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เราก็จำอันที่ห้าไว้นะครับผม แล้วก็ทำการกางรูของอันที่ห้าเนี่ยให้กว้างๆนะครับ แล้วก็นำนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ที่เราจับหัวทางด้านขวาเนี่ยสอดเข้าไปช่องที่ห้านะครับ เราก็ทำตามตามที่ผมทำได้เลยครับ แล้วก็ทำการหยิบเนี่ยเจ้าตัวหัวแหลมๆเนี่ยทางด้านขวามือของเราเสียบเข้าไปที่รูที่ห้าครับ ใส่เข้าไปอ่ะ เห็นไหมครับ ประมาณนี้หลังจากเราเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มันจะได้มุมห้ามุมพอดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่แน่นนะครับ เราก็ทำการคี่นะครับ อันที่เหลือกางออกมาอย่างนี้ จากนั้นจะมีรูเหลือๆใช่ไหมครับ เราก็นำรูที่เหลือเนี่ยมาเสียบกับมุมที่เหลือๆนะครับผม ให้หมดเลย นี่ มันจะตึงๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ อ่า เสียบเข้าไป ได้แล้ว อันต่อมายังเหลือก็นำตัวขาดาวเนี่ยเสียบเข้าไป อ่า พอมาถึงอันสุดท้ายนะครับ ก็ทำการเก็บด้วยการเสียบเข้าไปครับผม เรียบร้อย มันก็จะเข้ามุมพอดีเป๊ะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบีบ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 มุมแต่ละมุมให้แน่นหน่อยนะครับ จะได้ออกมาสวยๆ เรียบร้อยครับผม หลอดพลาสติกที่พับกลายเป็นดาวก็จะได้มาเป็นสภาพนี้ครับ โอเค ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ